เย็นสิมี เอา โอ้ กุ้ง กุ้ง กับปลากระเดิด ตรงนั้นนะ คือแน่เนาะ ตุ่มนี้ก็ได้หน่อยหลังซ้ำ อ้า
อืม
ว มีหลุนอยู่ ใครก็ตุ่มมังหันเด้อ กระปู
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงปานาอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกับสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มายามตุ่มจ้า หลังจากสาวนางใส่ใบตะคำว่านจ้า เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมันหน่อยมันหลายปานใดจ้า ไปกันเลยจ้า ยามหลังแดกเนาะ มิดอินสิงแถวเอ้ย ใส่ละ บ่มีหยัง กุ้ง กุ้ง บ่หลาย หลังแรกเนาะ เมื่อวานสาวนางบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อจ้ะเมื่อวานสาวนางไป งานศพเนาะไปส่งสการจ้ะ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อใหญ่เบิ่งอีกจ้ะ กุ้งตัวงามอยู่เนาะ โอ้ หลังแรกเขาทายอยู่
กุ้งฝอยเนาะ
อืมกุ้งฝอย ผู้ดีเกาะเอ็นเนาะตัวนี้ งาตุ่มคือออกไง งาตุ่มคือตื่นแต่ออกเบิดแล้ว อ๋อ
ปูเนาะ
อุ้ยกุ้ง ตัวงามแฮง ปูกระหลายเนาะอุ้ยง่าคือห่างแน่นี่ ยิ้มใหม่แล้วเถ่าเอ้ย
อ่ะ
อืมหลังที่สองคือเนาะ
คืออยู่
กระปูนี่ก็สิเอาไปดองเด้อจ้ะ
ใส่ละโอ้คือออกยากเลย อ้าวหลังที่สองคืออยู่เนาะ อืม กุ้งกับเขาอยู่แต่นี่ ห่ำเบิดเลย หลัง อืม งามๆเลย ปลากับเขาเนาะ กุ้งตัวงามๆ ปูเฮาก็สิเอาใส่แยงเนาะ
อืม
<coughs> เห็นปลาอยู่ ปลาซิวลอยอยู่ อ๋อ กุ้งเขากุ้ง อืม กุ้งงามๆเด้อจ้ะ
มันอยู่เนาะหลังนี้
อืม หมานอยู่ ใส่ไว้กลางคืนในส่วนมากก็สิ เขาแต่กุ้งเนาะ ปลาซิวนี่ส่วนมากเพิ่นสิเข้ากลางเว้นเด้อจ้ะ กุ้งนี่เพิ่นสิเข้ากลางคืนจ้ะ จ้า ปู๊ยงามแฮงเนาะ
กุ้งต่อยๆเลย
ตัวงามแฮงเนาะเฒ่า จ้าลุ้นกันหลังต่อไปจ้า บ่ได้ใส่ตุ่มหมงเนาะ ใส่ตุ่มนี่เลี้ยวบ่เห็นเด้อ คืออยู่ นี่อยู่ ตุ่มสาวนางเฮ็ดเอาเองเด้อจ้านี่ ว่าสิเฮ็ดไปใส่แมงตับเต่าเนาะ แต่ว่าเอามาลองใส่กุ้งเบิ่งจ้าว่ามันสิถูกบ่ เปิดก็ยากแน่ มันสิบ่ค่อยเหลียวเห็นตัวกุ้งเนาะ อ้าว ถูกอยู่ มันสิบ่ค่อยเหลียวเห็นตัวกุ้งเด้อจ้ะ ถืออยู่เนาะเข้าแต่กุ้ง
อืม
อ้าวลุ้นกันหลังหน้าจ้า คืออยู่แถวหลัง เห็นปลาซิวลอยอยู่ โอ้ย
โอ้ มันมัน
หมานหลังนี้เนาะ โอ้ ทางนี้ปลาซิวเขาเนาะ แต่ว่าเป็นปลาซิวเกล็ดแข็งเด้ อ่ะ ลุ้นกันยาวๆจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานน้อยหมานหลายปานใด เอาตุ่มมามื้อนี้ก็ทั้งตุ่มเจ้าของเฮ็ดเองก็ประมาณ สิบกว่าหลังซาวหลังเนาะ งามๆเลย เต้นออกดองแดงดองแดงเลย ไปเลย เต้นออกกันนี่ คือกันเนาะ ตุ่มแยง เขาอยู่ แต่ว่าเขาบ่หลายคือตุ่มหมงเนาะ บ่กว้างบ่ เพิ่นเลยเขาบ่ดีเนาะเขา ปลาซิวบ่ได้เขาเลย เขาแน่อยู่จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นมันเป็นตุ่มแยงเด้อจ้ะ สิมีแต่กระปูบ่จักนี่เจ้าเอ้ย นี่ อ้าว ปลากังกับเขา ปลากังกับเขาได้ปลากังเนาะ กระปูออกอะ เขาบ่ดีคือตุ่มหมุงเนาะ เอ้า ตุ่มขาดบ่ เขากุ้ง ตุ่มขาด
ตุ่มขาดเนาะ
มันออกทางก้น ถือบดีเนาะ โอ้ลุบลุบลุบ บ่คือตุ่มหมงเด้อจ้ะ มันกวางเนาะตุ่มหมง ใจ เอา ลองตุ่มเฮ็ดใหม่เบิ่งเนาะ โอ้ยตุ่มแน่นี่แค่แน่แต่ใส่แมงขี้เต่าเนาะ
แม่น
พอเขาทาเด้อจะเอามาใส่กุ้ง บ่เข้าเนาะ โอ้ย ได้ตุ่มอันนั้นมาเก่าลังหนึ่งเนาะ กุ้งบ่เข้าเลย มีแต่กระปูจ้ะ ไอ้หยังล่ะแกตุ กระปูแกตุ่มนี้ โอ้ย โอ้ย คัก บ่มี
มานบ่ล่ะ
บ่มี
บ่มีเลย
สงสัยออกบ่จากกระปูแกตุ่มนี้ โอ้ย คือกุ้งสองสามโตหนึ่ง เออ
เอา
เอา ทำนี่ก็เอาละเอา <laughs> ลองตุ่มใหม่เนาะ ตุ่มผลิตเอง
<laughs>
<laughs> กระปูแกนี้ เอ้ายังมีกุ้งกามอยู่ โอ้ยแค่นี้แต่ใส่แมงขี้เต่าเด้อจ้าตุ่มแน่นี่ เป็นส่งไหนเนาะ เกือบมันเอาตุ่มนี้ ตุ่มแบบใหม่ โอ้ยเขาแต่กระปู เท่าเอ้ย กระปูกระปู
ปูล้วนๆเลยเนาะ
ปูลุนลุเอ้า สงสัยสิมานแต่กระปูแหล้วตุ่มแน่นี่ บ่มีหยังเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้ย รูปรูปรูป <laughs> เอาตุ่มมาพีดแหละ โอ้ย เอาไหมเอาไหมตั้งรักไหมเฮา มื้อแรงตั้งรักไหม เมื่อยน้ำตุ่ม เอ้า ตุ่มหมูเนาะมันนี่เนาะ เอ้า ตุ่มหมูยังบ่เข้าคนใส่ดูเนาะ ตุ่มหมูก็เข้าบ่ดี เขาใส่ดูบ่ เบื่อโครงไก่แล้วบ่ เอ้า คือมัดแน่นี่ เอ้า เป็นจั่งใดเนาะ ตุ่มแบบใหม่
บ่เลย
<laughs> บ่มีหยังเลย
บ่เข้าเนาะ
บ่เข้าบ่เข้าบ่ผ่าน บ่ผ่าน มันเป็นรอยอยู่ ตุ่มแบบนั้นสู้ตุ่มแบบนี้บ่ได้นะ คืออยู่ตัวนี้ อ้าว
โอ้กุ้งเนาะ
โอ้ ตุ่มแบบนั้นบ่ผ่านดอก สู้ตุ่มมุ้งบ่ได้เนาะ อืมบ่ผ่านบ่ผ่าน อืมงามๆเลย เอาตุ่มอันนี้มาหน่อยซ้ำ แบบใหม่แบบใหม่มื้อแลง เอาตุ่มมุ้ง <laughs> คือแน่เนาะ ตุ่มนี้ก็ได้หน่อยหลังซ้ำ อ้า
อืม
ว มีลุ้นอยู่ ใครก็ตุ่มบางหันเด้อ
กระปู
มีลุ้นกว่าตุ่มเฮ็ดเอาเองอยู่เนาะเฒ่า
อืม
สงสัยอันแคบเนาะ กระปูเขาแล้วกุ้งเพิ่นบ่หารเข้า ตัวนี้มันกว้าง ปูล้วนๆ เอา
ปลากาย
ปากกะ อืมตุ่มแบบนี้ยังไม่หลุนกลัว บอกเขาน้อยก็เขาหลายเนาะ นั่นบอกเขาเลย แค่นี้แต่เอาไปใส่แมงขี้เต่าเด้ เย็นสี เอา โอ้ กุ้ง กุ้ง กับปลากระเดิด ตรงนั้นนะ ปลาซิวออกแต่ มันใส่ขาด อืม
เก็บปูออกเนาะ
เก็บปูออกเลือกออกด้วยจ้ะเพราะว่ามันสิเต็งกุ้งเนาะ มื้อนี้ เอาตุ่มแบบใส่แมงขี้เต่ามาใส่กุ้งแล้วมันบ่เข้าท่าเลย แกะตัวใหม่จ้ะ เอาตุ่มหมงเนาะมันนี้เนาะ คือแต่แมงขี้เต่า ตุ่มอันนี้ ตัวงามๆเลย แต่ว่าบ่ทันได้ไปลองใส่เบิ่งจักเทื่อนะ ตุ่มแมงตับเต่า กระปูสะนางก็สิเอาไปดองเลยจ้ะ ดองไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ ปูหิน กุ้งตัวงามเนาะ ลงห้วยลงฮ่องมื้อนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า หากินตามบ้านจ้ะ มื้อนี้ก็มาบ่ไกลเนาะ ลงโดมไกลบ้านจ้ะ ห่างจากบ้านมันมาก็ประมาณ กิโลหนึ่งเนาะ ออกจากบ้านมาจ้ะ หาอยู่หากินตามบ้านก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจ้ะ ก็ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อจ้ะ ว่าสาวนางก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ละมื้อไปหาอยู่หากินแนวใด หากินแบบใด หาอยู่แนวกินแนวใดเนาะ ช่วงนี้ผักขอนแคนเพิ่นก็เฒ่ากะบานแล้วจ้ะ สาวนางก็สิบ่ได้ขึ้นไปเก็บจ้ะ ก็สิหาใส่ตุ่มเนาะ พูดไปลงละ เบิดเลย ได้กุ้งแล้วก็หาเก็บผักเนาะ ผักหนามจ้า ได้กุ้งแล้วก็สิหาเก็บ ผักไปกินกับป่นกุ้งเนาะ งามๆเลย หมกก็ได้จ้ะ ได้กุ้งแล้วก็หาผักเนาะ ไปกินกับก้อยกุ้งจ้ะ ผักกระโดนงามๆจ้ะ นำริมฝั่งริมห้วยจ้ะ ไปกินกับ ปลาก็ได้เนาะ ต้มปลาแกงปลาก็ได้ กับหมี่กะทิก็แซ่บ
งามๆเลยเนาะ
งามเลย อู้ย จ้ะ ได้กุ้งแล้วก็หาเก็บผักจ้ะ ไปกินกับก้อยกุ้ง จ้ะ มื้อนี้สาวนางก็ มาสรุปยอดอยู่บ้านเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสายเนาะ ก็ได้เป็นปูจ้ะ โอ้ย มีแต่กะปูเลยงามๆ กุ้งก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า หากินมื้อนี้ก็ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่องเลาะป่ากับสาวนางจ้า ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก แชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปเลาะป่ากับสาวนาง ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไปจ้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านกลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า